สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าตรู่นะครับ ขณะนี้หมาปั๊กก็ได้เดินทางมาถึงสำนักงานซานเล้าบันเทิงศิลป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มารอบนี้เป็นแบบแปลกหูแปลกตาไปนะครับ เพราะว่าแบบเบิ่งพู้นน่ะ ก็สิเห็นแล้วล่ะเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามซานเล้าบันเทิงศิลป์ตั้งแต่ปีแรกๆนะครับผม ก็สิบ่ปานนี้นะครับ แต่ว่าปีนี้ปีที่ 4 นะครับ ความอลังการโอ่อ่าของบ้านสวนของเราก็มีมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ปักสิพาไปทัวร์แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็สิเป็นโซนเดิมครับ อันนี้ก็สิเป็นหน้าลานจอดรถของเรานะครับ เปิดประตูแวบเข้ามาก็สิเป็นลานตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นหม่องเก่าครับ บ้านพักของพี่บูธนะครับ ตรงนี้ก็ อุ๊ย มันแปลกตาแหมพี่น้อง ตรงนี้ก็ ตรงนั้น เดี๋ยวจะพาเดินไปดูดีกว่า ส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็นฝั่งตั้งเวทีนะครับ เอาไว้ตั้งเวทีตอนซ้อมใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็สิเป็นโรงเก็บของเหมือนเดิม แล้วก็หม่องนี้เป็นสถานที่ไลฟ์สดของเรานะครับผม เพิ่นได้เตรียมเวที ตอนนี้ทีมไฟทีมหยังก็กำลังติดตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวช่วงสายๆ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเข้ามามุยุมะยะมุยุมะยะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวพบกับไลฟ์สดนะครับ เปิดตัวศิลปิน ได้ยินข่าวว่าเป็นกลุ่มเปิดเด้พี่น้อง เป็นกลุ่มเปิด รอบนี้บ่แม่นกลุ่มปิดนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับพี่น้อง สนับสนุนได้ตามกำลังใจเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็สิเป็นห้องสตูดิโอที่เพิ่นสร้างใหม่แล้วสดๆร้อนๆนี่พี่น้อง เบิ่งสิพาเข้าไปเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งได้บ่ล่ะ ต้องย่างถอยหลัง เปิดเบิ่งได้บ่ มีไผอยู่บ่ล่ะ ขออนุญาตนะครับ อู้ย ขออนุญาตนะครับพี่น้อง เบิ่งสิกลับกล้องหลังให้เบิ่งคักๆ พี่นา เบิ่ง เบิ่ง ป๊าด เฮ็ดดีให้ เทสเสียงก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล โว้ย เฮ็ดดีแฮงพี่น้อง ป๊าด ยังบ่กล้าย่างเข้าไปดอกครับ <laughs> นี่ล่ะ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ปี 4 นะครับพี่น้อง ขนาดบ้านสวนก็ยังส่ำนี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้พาย่างมาเบิ่งโซนนี้นะครับ อุ๊ย โซนครัวเพิ่นก็เฮ็ดใหม่เด้พี่น้อง นี่ ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ สิพาย่างไปเบิ่งครัวเด้อ ปกตินี่ครัวนี่สิอยู่หม่องนี้ ปี 2 ปี 3 ตอนเฮ็ดกับข้าวปกติเฮ็ดอยู่นี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นอัปเกรดเป็นห้องครัวนะครับ ฝนบ่สาดบ่เข้าแล้ว เป็นห้องครัวบักคักเลย กะทางหลังกะยังคือเก่า <laughs> ไป เดี๋ยวสิพาย่างเลาะไปทางหลังว่าสิเป็นจั่งใด คลิปนี้เดี๋ยวพาทัวร์บ้านสวนซานเล้าบันเทิงศิลป์ มีผู้ใดอยู่เนาะห้องนี้เนาะ บ่ย่างไปดีกว่า เดี๋ยวเผื่อเพิ่นโป๊เพิ่นหยังอยู่นะครับ เดี๋ยวย่างไปทางนี้แล้วกัน เป็นคลิปเปิดศักราชปี 4 แล้วกันนะครับทุกคน พาทุกคน พาพี่น้องนะครับ ทัวร์ไปนำกัน หมาปั๊กซานเล้าบันเทิงศิลป์ FC นะครับผม พาทัวร์ อันนี้ก็สิเป็นข้างหลังของเรานะครับ เป็น เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ โรงช่างนะครับ เป็นโรงช่าง เอาไว้ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดอุปกรณ์เฮ็ดหยังนะครับ เฮ็ดฉากต่างๆ นานา อันนี้ก็สิคือเก่า ก็สิเป็นหม้องนี้ อุ้ย เดิ่นหม้องนี้มันเทปูนเด้พี่น้อง หม้องนี้จำได้บ่ อันนี้เป็นห้องน้ำ หน้าห้องน้ำเพิ่นเทปูนเบิดแล้ว เพี้ย พี้นะ อันตรงหม้องนั้นก็จะเป็นห้องพัก ห้องพักของแดนเซอร์นะครับ ป๊าด พี่น้อง เป็นลานปูนเบิดแล้วแหม สะออนคัก ประทับใจคัก ผู้บริหารซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ อันนี้ก็น่าสิเป็นห้องเก็บของเก็บหยังไปซั้นละเนาะ อันนั้นก็เป็นห้องน้ำเด้ ห้องน้ำเพิ่นทาใหม่ โอ๊ย ทาใหม่พะนะ ห้องน้ำเพิ่นสร้างใหม่สองห้องนะครับ เห็นอันผู้จัดการนิกเพิ่นโป้สีเองเลยนะครับ ที่แรกคือว่าเฮ็ดลอบเฮ็ดหยัง บัดนี้คือจั่งเป็นพื้นธรรมดา โอ้ เพิ่นมีอันนี้พร้อมเด้ อยู่หลังบ้านเพิ่นมีอันนี้พร้อม พู้นน่ะ ไปฮอดพู้นเลย ปกติตรงนี้จะเป็นพงหญ้านะครับ เป็นพงหญ้าแบบรกๆ เลย ว้าย ตรงนี้เป็นฉากทุกคน เบิ่ง เบิ่งฉากหน่อยหนึ่ง นี่ เป็นห้องทำฉากนะครับ ห้องพักแดนเซอร์ตอนนี้ยังเป็นห้อง เจ้านอนไสแม่ ว่าแม่นมานอนพี้ พี่ช่างเพิ่นบ่นอนพี้ เอ้า ยังบ่ได้ไปทางนี้เลย ป๊าด เบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้ เบิ่งสิงโตทะเลพี่น้อง มันบ่แม่นหมาแล้วเดะ อีฟี่ตอนปักเข้ามาแรกๆ ตัวส่ำนี้ ตัวส่ำแขน ผ่านไปบ่ฮอด อัน โอ้ บ่ฮอด 2 ปีแล้วเนาะ 2 ปีโตใหญ่ว่าแม่นอันสิงโตทะเลครับพี่น้อง โอเคครับ First Gate นะครับพี่น้อง First at first sight นะครับ <laughs> ก้าวแรกนะครับ เดินทางเข้าบ้านสวนซานเล้าบันเทิงศิลป์ปี 4 นะครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องทัวร์บ้านสวนซานเล้านะครับ โอเค สำหรับมื้ออื่นนะครับพี่น้อง มื้ออื่นวันนี้วันที่ 16 นะครับ หวยออกตอนเย็นนะครับทุกคน <laughs> ส่วนตอนมื้ออื่นวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับ จะมีไลฟ์เปิดตัวศิลปินนะครับทุกคน ศิลปินใหม่ซานเล้าบันเทิงศิลป์ ผู้ใดสิเข้ามาฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อ แล้วก็เป็นกลุ่มเปิดนะครับ เห็นบอกว่าเป็นกลุ่มเปิด แล้วก็ฝากพี่น้องสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์แหน่เด้อครับพี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวปักจะขอตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวหากินข้าวกินหยัง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับซ้อมวันนี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย